พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในปฐมสัปปุริสสูตรความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัปปุริสทานมี8ประการคือ ให้ของสะอาด ให้ของประณีต ให้ตามกาล ให้ของสมควร เลือกให้ ให้เนืองนิด ให้ด้วยจิตที่ผ่องใส และให้แล้วก็ดีใจ สำหรับผ้าไตรและไทยธรรมสุดประณีตที่ถูกตระเตรียมไว้เป็นอย่างดีนี้ เพื่อน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ เนื่องในวาระโอกาสบุญกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดใหม่พิเรนทร์กรุงเทพมหานคร ที่เหล่าคณะศิษยานุศิษย์ทั่วโลก ได้ร่วมใจน้อมถวายบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด โดยมีผู้แทนคือแพทย์หญิงกิรติกาลำดับวงศ์และแพทย์หญิงณัชยาทิพย์กิติจำเริญพร้อมครอบครัว เป็นประธานกฐินในปีนี้ การทอดกฐินเป็นพุทธประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนอย่างหนึ่ง และเป็นทานที่เกิดจากพุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพุทธานุญาตให้พระภิกษุรับผ้ากฐินเพื่อผลัดเปลี่ยนจีวรเก่า แต่ทานอย่างอื่น ทายกทายิกาทูลขออนุญาต บุญกฐินนั้นนิยมทำกันหลังวันออกพรรษา ตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ประเพณีนี้พุทธศาสนิกชนรักษาและสืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานกว่า 2,500 ปี สำหรับวัดใหม่พิเรนทร์แห่งนี้สร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2384 ถูกเปลี่ยนชื่ออยู่หลายครั้ง จนกระทั่งพระพิเรนทรเทพ ขำณราชสีมา และญาติพี่น้องได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ จึงได้ขนานนามวัดตามบรรดาศักดิ์ว่าวัดใหม่พิเรนทร์ และเมื่อถึงเวลาแห่งการสร้างมหากุศล คณะสงฆ์มาพร้อมกันณอุโบสถ เพื่อประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระราชปริยัติโกศล ที่ปรึกษาเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ เจ้าอาวาสวัดใหม่พิเรนทร์เป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากผู้แทนในพื้นที่คือคุณกฤษณาวิเชียรชัยน้อมพวงมาลัยสักการะถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีสมโภชองค์กฐินผู้แทนสาธุชนคือคุณอุไรริสาลำดับวงศ์และคุณพิมพ์ใจปทุมานนท์ได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม ผู้แทนสาธุชนคุณทิพวรรณคำพรมกุลและดร.ดวงกมลทองคณารักษ์นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ก่อนที่ผู้มีบุญจะได้ร่วมกันประกอบพิธีทอดกฐินในช่วงบ่ายพระครูวิมลจิตตานุโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหม่พิเรนทร์ท่านได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์กฐินทานเพื่อยังใจให้ทุกท่านปลื้มปิติในสามัคคีบุญครั้งนี้ จากนั้นขบวนกฐินสามัคคีมหากุศลที่ทุกคนพร้อมใจกันตระเตรียมไทยธรรมและต้นกฐินมานั้นได้แห่รอบอุโบสถ3รอบ กฐินทานสามัคคีบุญแห่งปีบังเกิดขึ้นเมื่อคุณอุไรริสาลำดับวงกล่าวอัญเชิญเทวดาเพื่อบอกให้รับรู้ว่าบัดนี้ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลที่เหล่าเทวดาจะได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับบุญทอดกฐินในวันนี้ และเมื่อผู้มีบุญทุกท่านพร้อมแล้วแพทย์หญิงณัชยาทิพย์กิติจำเริญและอาจารย์กรุณาลำดับวงได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินมหาจักรพรรดิสามัคคี
สะปะริวารัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ
จากนั้นคณะประธานกฐินผู้แทนหลวงพ่อธรรมชโยและคณะศิษยานุศิษย์ได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่คณะสงฆ์ตามด้วยสาธุชนที่มาสั่งสมบุญร่วมถวายผ้าไตรบริวารกฐิน ปัจจัยบริวารกฐินในปีนี้เพื่อสมทบทุนบูรณะศาลาการประเรียนพร้อมสิริวัฒนกุลซึ่งศาลาหลังนี้สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 นับรวมกว่า 60 ปีแล้ว บัดนี้ก็ได้ทรุดโทรมและเก่าไปตามกาลเวลาการบูรณะปฏิสังขรณ์จึงมีความจำเป็นเพื่อให้ศาลาหลังนี้ได้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม
ในนามของคณะกรรมการจัดงานนั้นรู้สึกมีความปลื้มปิติและก็ประทับใจมากที่วันนี้ได้เห็นสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกันทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ได้อย่างพร้อมเพรียงและยิ่งใหญ่มาก แล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อไปนี้ วัดใหม่พิเรนจะได้มีการต้อนรับญาติโยมทั้งหลายเพื่อ ได้มีการทอดกฐินหรือมีงานบุญต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป
รู้สึกภูมิใจกับธรรมกายมากที่ไปร่วมทุกที่ที่พี่ไปผ่านมาแล้ว8วัด พี่เจอทั้ง8วัด มีความรู้สึกภูมิใจดีใจที่พุทธศาสนา อยู่คู่ประเทศไทย สืบต่อไป
กับผมในนาม ของคณะสงฆ์วัดใหม่พิเรนก็ขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นอย่างสูง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตา อนุญาตให้บรรดาศิษยานุศิษย์กลุ่มกัลยาณมิตรทั้งหลายทั่วประเทศ ได้ร่วมมือกันสร้างสรรค์บารมีด้วยการ เป็นเจ้าภาพถวายผ้ากฐินในจำนวน 5,000 วัดทั่วไทยในครั้งนี้ได้มาร่วมเป็นต้นทุนในการซ่อมแซมบูรณะ ศาลาการประเรียนพร้อมสิริวัฒนกุลให้กลับมาสู่สภาพเพื่อจะใช้งานได้ตามปกติกฐินสามัคคีในแต่ละครั้งนี้ก็เป็นจัดอยู่ในศาสนพิธี เพื่อจะนำทุนทรัพย์ที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายจะได้ไปสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอย่างน้อยๆก็พัฒนาในเรื่องศาสนาวัตถุ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองให้มีความมั่นคงเข้าไปสู่ศาสนบุคคลคือจะสามารถได้นำทุนทรัพย์จำนวนนี้นะไปจัดการศึกษาเล่าเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพของบุคลากรในพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงให้มีความฉลาดขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนดีของโครงการที่จัดให้มีการทอดกฐิน 5,000 วัดเกิดขึ้นก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาจิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นอย่างสูงก็ขอกราบขอบพระคุณครับ
กฐินปีนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราได้บูรณะศาลาการเปรียญแห่งนี้นะคะ ก็จะทำให้เมื่อศาลานี้กลับมาให้ญาติโยมทุกๆคนในบริเวณพื้นที่วัดใหม่พิเรนแห่งนี้ หรือว่าญาติโยมที่ศรัทธาสามารถกลับเข้ามาใช้งานได้มาถือศีลมาร่วมทำบุญสั่งสมบุญกันได้นะคะ แล้วก็ทำให้พระเณรได้มีโอกาสมาเรียนหนังสือที่ตรงศาลานี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะก็หมอในตัวแทนของคณะกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกฐินที่วัดใหม่พิเรนแห่งนี้นะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมาณโอกาสนี้นะคะ ที่ท่านได้ดำริคิดค้นโครงการดีๆ เช่นนี้นะคะ ให้ทำให้ลูกๆทุกคนได้มีโอกาสได้ร่วมบุญใหญ่กัน ได้ทำกฐินทุกวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ก็ลูกๆทุกคนก็ขอ น้อมนำบุญมา ฝากหลวงพ่อด้วยนะคะเราก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ตลอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
สามัคคีบุญในครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันดูแลรักษาวัดและสืบทอดทางพุทธประเพณีและอายุพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดและกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัดก็ได้ปลุกกระแสบุญกฐินบนผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง ภาพแห่งพุทธบริษัทสี่ที่ร่วมใจกันอย่างนี้จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองดังครั้งพุทธกาลอีกครา